สวัสดีจ้า มาอีกภาคสองพี่น้องค่ะเมืองในพี่น้องตาก็จนรอเขาก็ได้เมื่อยแล้วบ่ได้พักผ่อนพักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ไปมาเบิดมือเท่าค่ำไปมาจนค่ำจนมืดเมื่อวานนี่ก็มื้อนี้ก็บ่ได้นอนเลยนะพี่น้องค่ะเอาเด้อสิมาต่อคลิปบางคำนี่ก็สิมาต่ออีกภาคนี่เด้อพี่น้องเด้อสิมาเว้าให้เข้าใจทุกคนอาจจะคิดว่าข่อยเว้าให้น้องข่อยแม่นบ่เออข่อยสิอธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังคือไปเว้าให้น้องแบบนั้นแบบนั้นเขาบ่ได้เขาบ่ได้มีเจตนาที่จะเว้าหยังให้น้องหรือจังใดเด้ออันนี้มาฟังข่อย ความข่อยเป็นเอื้อย คือคือข่อยเป็นเอื้อย ความรู้สึกการเป็นเอื้อย คือซุมเจ้าเว้ามาถ้าเกิดน้องเขาได้ยินความรู้สึกเขาสิเป็นจังใดในกรณีอ่ะข่อยสิเว้าเด้อบาดนี้ น้องอ้น บางครั้งน่ะนะเราเป็นพี่เด้อยู่กับครอบครัวเรานะบางทีเราไปอ่านคอมเมนต์เนาะอยู่กับครอบครัวเราไปถ่ายลูกเราถ่ายผัว เราไม่ต้องไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่น ไม่ต้องไปถ่ายใครทั้งนั้นอ้าวเฮาไปหาน้องนะเฮาเป็นครอบครัวเขาคือกันนะนี่เหรอ เอฟ ซี คนที่ดีนะเขาจะเป็นแบบนี้เหรอแทนที่คนเฮานะฮักกันแพงกันเขาต้องเออน้องมนก็มาหาน้องอ้นเนาะก็เออสนุกญาติพี่น้องมาหากันร่วมกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวแซ่บนัวเออ เอฟ ซี ดีๆกันหลายพี่น้องแต่ถามว่าบางคนก็ว่าบ่ต้องแคร์ดอกน้องมนบางครั้งมันบ่แคร์ก็บ่ได้เด้มันเป็นการแบบว่าเวลามนมาเนาะมันต้องมีประเด็นเว้าให้มนหะนะทำไมต้องมีประเด็นข่อยไปเฮ็ดหยังให้ซุมเจ้าข่อยแค่อยากทราบว่าฉันไปทำอะไรให้พวกเธอนะอย่างเช่นมานานี่เป็นเออเป็นอันนี้นั่นนู่นนี่นั่นนะนะเออคุณจำเป็นไหมคุณคุณไม่พอใจแม่เขาหรือพ่อเขาเออคุณก็ควรด่าแต่พ่อแต่แม่อย่าเอาเด็กไปข้องเกี่ยวในตรงนี้เออแต่อันนี้ข่อยบ่ได้ให้ผู้ใดมาด่าน้องข่อยในช่องข่อยเด้อข่อยบ่เอาเด้ออย่ามาด่าเขาอย่ามาเว้าให้เขาถ้าเว้าถึงน้องข่อยแนวบ่ดีข่อยลบทิ้งเลยอืมอันนี้คือนิสัยของข่อยข่อยบ่ข่อยบ่ต้องการให้ผู้ใดมาเว้าให้ครอบครัวข่อยครอบครัวข่อยสิดีหรือสิชั่วหรือสิเป็นอะไรข่อยก็บ่ต้องการให้มาเว้ามาเล่นมาเล่นมาเที่ยวนี่แหละตัดสินใจเป็นหยังข่อยคือต้องออกมาเซาเสียเงินข่อยก็ยอมเพื่อความสบายใจเฮาเออเฮาบ่ได้ผิดกันเอาเป็นว่าเฮาคุยกันหลังไมค์น้องเฮาเอ้ยน้องเฮาครอบครัวเฮาพอแค่นั้นเออนี่แหละสิ่งที่ข่อยน้อยใจว่าเวลาแม่ออกกล้องเอื้อยออกกล้องด่าเอื้อยด่าแม่มาเว้าให้แม่มาเว้าให้เอื้อยเอ้าข่อยบ่มีเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี ข่อยนี่บ่มีเลยสิมาเว้าให้แม่มอนในด้านบ่ดีมาเว้าให้นางอ้นในด้านบ่ดีในช่องของข่อยถ้าเว้าในเรื่องบ่ดีมึงกูทูด่าข่อยลบทิ้งเลยข่อยบล็อกออกไปอีกข่อยบ่ให้เว้าสิมาอวยข่อยฮักน้องฮักแม่ข่อยบ่เอาอืมความหมายอวยเออข่อยเว้าผิดขอโทษอวยข่อยด่าน้องและด่าแม่แล้วมาอวยข่อยข่อยบ่เอาได้ เอฟ ซี ประเภทนี้ข่อยบอกไว้เลยอืมนะคะ ข่อยต้องการ เอฟ ซี ฮักน้องก็ต้องฮักแม่ ฮักเอื้อยก็ต้องฮักน้อง ถ้าบ่ฮักก็เลื่อนผ่านไปซะอย่าออกแสดงความคิดเห็นให้เขาเสียหาย อืม นะ คอมเมนต์บางเทื่อกะ มาหาไปหากับไปวุ่นวายจากครอบครัวเขาเงินในกระเป๋าข่อยค่ะ ถึงจะไปวุ่นวาย ดิฉันซื้อกินเองทุกคาบค่ะ ซื้อเองแม้แต่ผงชูรสแม้แต่ผักค่ะ อืมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้ไปลำบากเงินในกระเป๋าน้องเขานะคะ เงินดิฉันเองค่ะ อืมแล้วก็เงินผู้ใหญ่ใจดีโอนมาให้ดิฉันใช้ในประเทศลาว เวลาฉันมาอย่างเงี้ย เออผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็โอนมาให้ข่อย ไปใส่ไว้ซอยเด้อซื้อนมให้น้องมานาเด้อ เออ เพิ่นให้ข่อยนะ เงินผู้ใหญ่ใจดีกับเงินเงินข่อยสิใส่สิจ่ายสิซอยหยังก็ได้ นะ ต้องมาเปรียบเทียบว่าข่อยกับน้องน้องข่อยข่อยนี่บ่มีความสุข มีเฮือนหลังเป็นล้านบ่ต้องมาเปรียบเทียบหรอกหลังเป็นล้านก็บ่ได้เป็นชื่อข่อยดอก เออพุ่นชื่อผัวข่อยพุ่นชื่อลูกข่อยพุ่น นะข่อยบ่ได้ออนซอน มีเงินร้อยล้านข่อยก็บ่ออนซอนผู้ใดสิมีหลายกว่าข่อยข่อยก็บ่ได้ออนซอนในโลกใบนี้ค่ะ เออ มันมีมันก็บ่ได้มาให้ข่อยข่อยออนซอนแต่คนที่ให้ข่อย แค่นั้นแหละ ผู้ใดให้ข่อยข่อยออนซอนผู้นั้น จำไว้นะ เออ ข่อยสิบอกให้ซะ ผู้ใดเอาเงินให้ข่อยให้ข่อยใช้ข่อยให้ ให้ข่อยใช้ให้ข่อยอยากให้ข่อยกิน เออ เวลาข่อยเจ็บเวลาข่อยเป็นฮู้จักโทรหาข่อยข่อยออนซอนคนนั้นข่อยออนซอนคนที่ฮู้จักเทคแคร์ข่อยข่อยบ่ออนซอนคนที่บ่ฮู้จักข่อย ออนซอนข่อยบ่ออนซอนคนที่หั่งที่รวยกว่าข่อยแล้วเขาบ่ได้เอาหยังให้ข่อยข่อยบ่ออนซอน ข่อยบอกไว้ก่อน เออ ข่อยได้สิคิดได้ก็สร้าง แต่เรื่องข่อยฮักน้องข่อยเต็มร้อยเลยข่อยมีหยังข่อยบ่ให้น้องข่อย ข่อยมีหยังข่อยบ่ให้ลูกให้หลานข่อยซื้อเสื้อผ้าข่อยก็ซื้อให้หลานนำข่อยบ่เคยว่าสิซื้อแต่ของลูกข่อย นะ เออซุมเจ้าไปมองแบบได้ว่าข่อยเว้าให้น้องข่อย เออ คือข่อยเว้าหานางอ้นนะเออเขาอาจจะผิดกันผัวเมียเขาคือเขาอาจจะเว้าบ่ม่วนก็มีเรื่องผัวเรื่องเมีย แต่เขาบ่เคยแสดงออกในกล้องแค่นั้นเอง เข้าใจบ่ที่ข่อยเว้านั่นคือข่อยนี่ข่อยอยากเว้ามึงกูกับไผข่อยก็เว้า เออข่อยอยากด่าไผข่อยก็ด่าคือข่อยข่อยเป็นคนแนวนี้ซุมเจ้าต้องเข้าใจแน่ เออ นั่นแหละ มันเป็นไปบ่ได้ดอกสิบ่ให้พี่ให้น้องเขาเล่นนำกันเอาเป็นว่าข่อยฮักน้องข่อยก็สุดหัวใจอีอ้นน่ะน้องข่อยนะ บ่ต้องมามองว่าเอ้าคือว่าให้น้องแบบนั้นว่าอย่ามโนอย่าคิดไปเอง ซุมเจ้าผู้ฮักน้องข่อยมีบ่แลนแก่นหามันบ่เวลามันเจ็บมันเป็นมาไผถ้าบ่แม่นเอื้อยถ้าบ่แม่นแม่ ฮะ ด่าอยู่หั่นแหละจักเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ได้ เจ้าอย่าไปยุ่งกับเขาเด้อ ช่องเจ้าสิเสียหาย อืม สะออนแต่บ่ด่าเนี่ยเนาะ อืม คือบ่ไปปกป้องสะอันคนที่เขาด่านางอ้นหั้นนะ คือบ่แห่ไปปกป้องให้แน่ ปกป้องที่คนเขาด่านางอ้นกะลีจังซั่นกะลีจังซี่น่ะ คือไปรุมด่ามันแน่ซะ เออ ไปรุมด่าอีผู้มันเฮ็ดช่องเฮ็ดเอาแคปนางอ้นไปเว้า ไปว่าไปด่าหั้นนะ คือบ่ไปรุมด่ามันแน่ซะ เออ คำว่าฮักน้องข่อยแท้นะ คือบ่ไปอันดึงกันไปทัวร์ลงซอยกันแน่ซะ อย่าไปเว้าให้น้องอ้นจังซั่นจังซี่เด้อ คือบ่ด่ามันแน่ซะ ก็คือปล่อยให้มันด่านางอ้นเต็มอยู่ซะ เออ ทั้งด่าครอบครัวข่อยทั้งด่านางอ้น คำว่าฮักนางอ้นก็ได้ โอ้ย อย่าติเป็นหลาย เอฟ ซี เอ้ย คนคือกันกินข้าวคือกันบ่ได้กินขี้ อืม เอฟ ซี ที่น่ารักเอ้ย นี่ก็จักมาแต่ทางใดดอกพี่น้องคอมเมนต์ เออ ข่อยบ่เคยเห็นคอมเมนต์ถ้าแนวข่อยเจาะประเด็นไปน้อยหนึ่ง ข่อยลองเอาเอาเอาปลานี่หย่อนลงไปนี่ เอาเหยื่อปอนหย่อนลงไปให้ปลาตอดนี่พี่น้อง พร้อมมาเป็นแถบเลยทัวร์ลงข่อยว่าซานพี่น้องว่าให้ข่อยว่าให้น้อง เออ โอ้ยนี่แหละคนเฮานะ ถ้าไม่ลองไม่รู้อีหลี บ่ฮู้อีหลีว่าคนเขามันคิดแบบใดกับเฮา สรุปแล้วซังข่อย โอเค โอเคเด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ อืม เรื่องฮักน้องนะเฮาเต็มที่อยู่แล้วล่ะกับน้องเฮานะ แล้วก็จำไว้อีกคำหนึ่งเด้อ ข่อยมาประเทศลาวข่อยบ่ได้มายืมเงินไผ อ่า แล้วข่อยก็บ่ได้หนีอีหยังทั้งสิ้นนะจ๊ะ เออ อย่ามาอยู่นี่ก็อยากอยู่แบบส่วนโตเจ้าของ ตามนั่นแหละพี่น้องค่ะ เออ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเว้ามาแล้วข้อยก็ละโมโหไปหยังดอก มายามใดมีดราม่ายามนั้น เว้าให้ครอบครัวข่อย ข่อยก็ได้ตนข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วข่อยเสียงเดียว ข่อยบ่มีความสามารถปกป้องไผ แต่โตเจ้าของก็เอาตัวบ่รอด อืม ออกมาแบบนี้ข่อยก็สบายใจเฉ่ำ นอนสบายใจแล้วบัดนี้ เฮ็ดหยังก็เฮ็ด อยากเปิดแอร์ก็เปิด เป็นเจ้าของจ่ายเองเด้อบัดนี้ เออ น้องก็ให้เปิด เขาก็บ่ได้ขี้ถี่ รถก็เอามาขี่ น้องก็ให้ขี่ นี่ละความเป็นพี่เป็นน้องกัน มีหยังก็ช่วยเหลือกัน กันน้องเปื้อนไฟ เฮ็ดได้ซะ ความเกรงใจข่อย นะ โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ